สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Untitled Case episode ที่235ครับผม
<coughs>
ฮะ ยินดี
ติดคอกิน
เหนื่อยไหมพี่ทันช่วงนี้
สเต็กปลามาเมื่อกี้
สเต็กปลานี่กินได้นะเกาไม่ขึ้น
ไม่รู้
คือผมอะมีคำถามหนึ่งสงสัย
ไม่อยากรู้
ผมไม่ได้จะถามพี่ คือผมอะอยากรู้ว่าเวลาคนฟังรายการเราอะ
อ่า
ที่เป็นรายการแบบตอนปกติแม่งจริงจังมากเว้ย แล้วไปฟัง Trace Talk ต่อถูกป่ะแล้วเขากลับมาฟังรายการปกติอะ
อ่า
เขาปรับโหมดกันยังไง
อ่า ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันต่างกันแต่คนที่พูดในทั้งสองรายการอะคือผมกับพี่ไง
ไม่ต่าง
หรอ คือตอนปกติเราก็ไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนี้แล้วป่ะ
คุณจะบอกว่าคุณเป็นคนดีแต่เทสทอทำให้คนเป็นคนไม่ดีอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่คือผมแค่จะบอกว่าแบบกลัวว่าคนจะมองผมใน Trace Talk เป็นคนแบบไม่ดีชอบแกล้งเพื่อน
ตกลงดีป่ะ
แต่จริงๆเนี่ยอันนี้คือตัวตนที่แท้จริงผม
คือคน
ที่ผมมี ฟันโอมาฝากพี่ว่ะ
เหี้ยคืออะไรเนี่ย
นี่
มึงต้องอะไร
ให้ทายว่าในกระเป๋าผมมีฟันโอกี่อัน
ไม่กินแล้ว อันเดียวนี่แหละ มึงเอามา
2 อันนะ3 อัน 4 อัน
เพื่ออะไรอะยศเพื่ออะไรเพื่ออะไร
5 อัน ผมมีฟันโอให้พี่5 อัน
ไม่กิน
ผมวางตรงนี้แต่ว่าเราจะเซ็นเซอร์โลโก้เขานะถ้าเขายังไม่ซื้อรายการเราเราจะ
ไม่กินไม่กิน ย้ำอีกทีว่าฟาโนไม่ได้ผิด
ฟันโอไม่ผิดแต่ว่าผิดที่ธัญวัฒน์นะล่าสุดพี่ไปตั้งเลยนะใน
ผิดที่ผมเองนี่แหละ
IG อ่ะ ที่ว่าแบบ
ผมตั้ง ask me a question สมมติว่ามีคนถามผมมา50คนน่ะ40คนมีคำว่าฟาโนอ่ะ
มันเป็นอติงอยู่ช่วงนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์แต่จะบอกอีกรอบหนึ่งครับในพื้นที่หลักของรายการเลยแล้วว่าฟันโอเข้าได้นะฮะ พี่ธันพร้อมจะกินฟันโอกับข้าวหอมมะลิ
อ่ะ ผมจะ โคตรเหี้ย
และราดมายองเนสอยู่ข้างบน
ผมจะเลิกกินฟันโดจนกว่าฟันโดจะเข้ารายการนี้
ก็น่าสนใจนะ
ได้ไหม
เราจะไม่พูดถึงฟันโออีกถ้าฟันโอไม่เข้ารายการเราครับ
ขอให้จริงเหอะ
<laughs>
แต่ว่ามีคนฝากของมาให้ผมเลยนะผมขอบคุณมากผ่านรายการนี้วันก่อนเจอพี่เติร์ดเทพลีลา เขาบอกเอ้ยท่านน้องออฟฟิศเทพลีลาส่งมาให้นึกว่าแบบอะไรทั้งถุงมันฟันโออ่ะ แล้วมีทุกรสอ่ะแบบ
ถุงยางชีพ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็น อยู่ได้เป็นเดือนนะฮะ
อย่าลืมกินข้าวครับ
ครับ
อ่ะ
อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับธีมของเราในวันนี้มันคือเรื่องเชื้อโรคและโรคติดต่อ คืออันเนี้ยเป็นอีกตอนหนึ่งที่พี่ทันอ่ะแม่งมีเรื่องอยู่แล้ว
ไม่มี
พี่เป็นคน request ในกลุ่ม พี่มีเรื่องอยู่แล้วแล้วพี่ก็มาล็อบบี้คนในทีมให้แบบเอาเลือกธีมเชื้อโรคมาแต่ก็เป็นว่าก็เป็นธีมเชื้อโรคหรือว่าโรคติดต่อแล้วกันนะครับ
ไม่มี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  ไม่มีไม่มี
คือเราเนี่ยเคยเล่าเรื่องโรคประหลาด
อ่า
ไปแล้วในหลายร้อยตอนที่ผ่านมา
อ่า
มีเรื่อง โรคติดต่อ มีเรื่องอะไรสักอย่างแต่ว่าเคยเล่าเรื่องทำนองเนี้ยไปหลายตอนแล้วเหมือนกันก็เอาธีมเหล่านั้นกลับมาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วก็ลองโฟกัสที่เรื่องอาการประหลาดๆที่มันเกิดขึ้นกับมนุษย์เราแล้วกันครับ
อ่า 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 ครับ เพราะว่าเราทีนี้เพราะว่าผมมีเรื่องอยากเล่า
โอเคยอมรับแล้วใช่ไหม คือ อีกรอบนึงไม่ได้เข้าเรื่องสักทีคนที่กำลังจะด่าผมเนี่ยผมขอโทษไว้ก่อนเลยแต่ว่าผมเพิ่งหายป่วยมาครับเสียงผมจะมีความแบบ แหบๆนิดหน่อยนะฮะ
อืม
ก็เอาใจช่วยผมด้วยนะ
เนี่ยนะเรียกร้องหาความเห็นใจ เรื่องของเราวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ประเทศอเมริกาครับ
ครับผม
ในช่วงประมาณในช่วงปลายเดือนกันยายนปี 2001 ครับ
อืม
ช่วงนั้นเนี่ยก็เพิ่งผ่านเหตุการณ์ในวันๆได้ไม่นานเท่าไหร่
อืม
เราเริ่มเรื่องราวอย่างนี้ว่ามีชายคนหนึ่งชื่อว่าคุณโรเบิร์ตบ๊อบสตีเฟนเนี่ยเพื่อนๆเรียกกันว่าคุณบ๊อบเนี่ยฮะ
ครับ อืม
คุณบ๊อบเนี่ยเป็น photojournalist อยู่ที่หนังสือพิมพ์เดอะซัน
เหมือนอ่องป่ะ
เหมือนอ๋องเลย
ตำแหน่งแบบช่างภาพข่าวใช่ไหม
ใช่ใช่ช่างภาพข่าวอยู่ที่เดอะซันแต่เดอะซันที่อเมริกานะ
ครับ
แล้วเดอะซันเนี่ยนะครับอยู่ที่ฟลอริดาครับ
อืม
ในวันที่ 28 กันยายนเนี่ยเป็นวันที่คุณบ๊อบเนี่ยได้หยุดงานเนาะแล้วเขาก็พาครอบครัวเนี่ยไปปีนเขาที่ชิมนี่ร็อกสเตทพาร์คครับ
อืม อืม
ในระหว่างที่ไปเที่ยวอยู่ครับภรรยาคุณบ๊อบเห็นว่าเฮ้ย ทำไมบ๊อบดูเหนื่อยกว่าปกติอ่ะ
อืม
สมมุติว่าปกติเดินมาได้ 2-3 โลก็จะไม่เหนื่อยนะแต่ตอนเนี้ยเหนื่อยมากแล้วดูแบบผิดปกติไปเนาะ
ครับ อืมอืม อืม
แต่ตอนแรกภรรยาก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะคิดว่า ก็มาปีนเขาไงการเหนื่อยแต่ปีนเขาก็น่าจะเป็นเรื่องที่แบบไม่น่ากังวลใจเท่าไหร่
ครับ
แต่เรื่องมันไม่ได้เป็นแบบนั้นยศคือว่าพอกลับมาที่บ้านในคืนนั้นนะครับคุณบ๊อบก็มีอาการแย่ลง
อืม
หายใจลำบากมีไข้ขึ้นสูงอย่างเร็วมากๆ
อืม
เหงื่อออกเต็มตัวไม่หยุดแล้วมีอาการคลื่นไส้และอาเจียนออกมาด้วย
ครับ
ซึ่งดูแบบไม่ธรรมดาเนาะอาการเนี้ยพอภรรยาเห็นว่าอาการไม่ดีแล้วครับเธอก็เลยส่งคุณบ๊อบเนี่ยไปโรงพยาบาลในการด่วนเนาะ
อืม
โดยตอนแรกที่หมอมาดูอาการนายศหมอก็มีคำวินิจฉัยเบื้องต้นว่าเฮ้ยดูจากอาการเนาะอันนี้ถ้าใครเป็นหมอมาฟังมาคอเรียกเราได้นะอันนี้คือตามข้อมูลที่เราไปหามา
อืม
หมอบอกว่าวินิจฉัยเบื้องต้นน่ะคิดว่าบ๊อบน่าจะเป็นโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ
อา
หรือไม่ก็เป็นโรคปอดอักเสบจากการติดเชื้อ
ครับ
ไม่โรคไหนก็โรคหนึ่งซึ่งสองโรคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอ่ะแต่อาการมันรุนแรงมากเพราะฉะนั้นจำเป็นต้อง ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
อืม
แต่ความกังวลใจของแพทย์คือถึงแม้จะพยายามนิยามว่ามันคือโรคอะไรอยู่แต่ว่าอาการแบบเนี้ย หมอเริ่มเซนได้ว่าไม่เคยเจอมาก่อนเลย ทำงานที่โรงพยาบาลแห่งนี้มานานมากพยาบาลก็ไม่เคยเจออะไรเหมือนเมื่อก่อนเลยครับ
อืม
หลังจากนั้นนะครับแพทย์ก็มาตรวจร่างกายของบ๊อบอีกรอบเนาะ โดยตอนนี้ครับแพทย์ในเขาเรียกนะ ในแผนกอื่นๆน่ะเช่นเรื่องโรคติดต่อที่หรือแพทย์ที่เชี่ยวชาญเรื่องระบบหายใจก็มาช่วยดูมากขึ้น
ครับ
ในเวลาต่อมาครับแพทย์ก็ระดมความเห็นกันและคิดว่าเอ้ยงั้นเราไปเจาะเอาตรงน้ำไขสันหลังของบ๊อบอะออกมาดู
อืม
ดีกว่าเพราะมันจะสามารถบอกได้ว่ามันมีเชื้อโรคหรือเป็นโรคอะไรเนาะ พอวิเคราะห์ไอ้เจ้าน้ำไขสันหลังนี้แหละครับ แพทย์ก็พบว่ามันมีแบคทีเรียตัวหนึ่งยศชื่อว่า Bacillus anthracis
อือฮึ
ลักษณะมันจะเป็นแท่งๆเนาะ การพบเจอแบคทีเรียชนิดนี้เนี่ยทำให้แพทย์ได้ข้อสรุปคือเขาเรียนกันมาว่า
อืม
ไอ้เจ้าเนี่ย มันจะอยู่ในโรคบางโรค
ครับ
ซึ่งไม่ใช่โรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือว่าโรคปอดอักเสบเว้ยแต่มันคือโรคแอนแทรกอ่ะ
อา อาเคยได้ยินชื่อแต่ไม่รู้คืออะไร
ซึ่งแพทย์คาดว่าบ๊อบเนี่ยน่าจะรับเชื้อโรคนี้ผ่านการสูดหายใจเข้าไป
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงระบบหายใจอ่ะมันก็เลยพังๆไปแล้วเนาะเราอธิบายข้อมูลเบื้องต้นว่าสำหรับเจ้าโรคแอนแทรกเนี่ยยศเหมือนที่แบบยศไม่เคยได้ยินนะอาจจะครับคุ้นๆกันมาบ้าง
อืม
มันเกิดจากแบคทีเรียที่ชื่อว่า Bacillus anthracis นั่นแหละ
อืม
ซึ่งไอ้เจ้าแบคทีเรียตัวเนี้ยมันจะอยู่ในหนองน้ำอยู่ในแหล่งน้ำอยู่ในดินต่างๆแล้วสัตว์เนี่ยก็ไปติดมันมา
อืม ครับ อืม
แล้วคนก็ไปติดจากสัตว์อีกทีนึง
ที่ไปคนไปบริโภคสัตว์หรือไปติดกันผ่านการ contact อะไรพวกนี้เนาะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรกรหรือว่าคนเลี้ยงสัตว์ปศุสัตว์
อ๋อครับ
เพราะจับต้องมันโดยตรงอะไรเงี้ยครับ
อืม
โรคส่วนใหญ่ที่คนเป็นกันน่ะเข้าใจว่าจำนวนมากๆนะจะเป็นในหมู่เกษตรกร
อืม
กับพวกคนที่ทำสวนทำนาครับ
ครับ
ที่แปลกคือว่า ของบ๊อบเนี่ยเป็นผ่านระบบหายใจคือสูดเข้าไปมันผ่านสปอร์จากขนสัตว์อะไรพวกนี้
อืม
แต่ว่าแทบแต่ประมาณ 70-80% น่ะที่เป็นโรคเนี้ยมาจากการสัมผัสมากกว่า
อืม
เพราะว่าเคสของบ๊อบเนี่ยมันแรเนาะ อาการของโรคนี้ครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นการหายใจไม่ออกเจ็บหน้าอก
อืม
มีไข้สูงแล้วข้อที่อันตรายมากๆคือแบคทีเรียเนี่ยมันสามารถลุกลามไปส่วนอื่นๆของร่างกายได้
อืม
อย่างของบ๊อบเนี่ย แพทย์เจอว่ามันกำลังขึ้นไปที่สมองแล้วแล้วมันกำลังกัดกินสมองอยู่
อืม
ซึ่งน่ากลัวมากเนาะ สำหรับอัตราการรอดชีวิตนะครับในกรณีของการรับเชื้อแอนแทรกผ่าน ทางเดินหายใจอ่ะข้อมูลบอกว่า มีประมาณ 55%
อัตรารอดชีวิตก็คือแบบครึ่งต่อครึ่ง
ครึ่งต่อครึ่งอ่ะซึ่งก็น่ากลัวมากๆเนาะแปลว่าชีวิตของบ๊อบตอนนี้อยู่ในบนเส้นด้ายมากๆนะ แม้ว่าครอบครัวจะมีความหวังว่าแพทย์จะสามารถช่วยบ๊อบกลับมาได้นะสุดท้ายบ๊อบก็เสียชีวิตไปครับ
อืม
ซึ่งกรณีของบ๊อบเนี่ยยศมันมีอะไรที่ แพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลสงสัยเยอะมาก
ครับ
อย่างแรกคือเชื่อไหมว่านี่คือผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากโรคแอนแทรกเนี่ย ในสหรัฐนะเป็นคนแรกในรอบ25ปี
โอ้โฮ super rare
และสถิติที่ผ่านมาบอกว่าผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่จากแอนแทรกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะติดจากการสัมผัสมากกว่าสูดสปอร์เข้าไป
อืม
มีหนำซ้ำ หน้าที่การงานของบ๊อบอะชีวิตส่วนตัวก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการจับสัตว์เกี่ยวข้องกับสัตว์เกี่ยวข้องน้ำเลย
ครับ อืม
ไม่เข้าใจว่าแล้วบ๊อบไปได้เชื้อโรคนี้มายังไง
เออแล้วทำไมเป็นบ๊อบคนเดียวที่ติดแล้วเสียชีวิตแล้วทำไมไม่มีคนอื่นรอบๆตัวติดเลย
สมมุติว่าไปเที่ยวปีนเขาด้วยกันน่ะ
เออ
ครอบครัวไปด้วยกันน่ะ
เออ
ทำไมคนอื่นไม่เป็นบ๊อบเป็นแค่คนเดียว
ครับ
เนาะ คำถามเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในโรงพยาบาลแหละแต่ในวันที่คำถามนี้มันยังไม่กระจ่างยศมันก็มีเรื่องใหม่เกิดขึ้นอีก
อืม
ไม่กี่วันหลังจากที่บ๊อบเสียชีวิตนะครับมีชายคนหนึ่งที่มีอาการเจ็บป่วยเหมือนบ๊อบเลยอ่ะเขาชื่อว่าคุณเออร์เนสโตบลังโกเนาะอายุก็แก่แล้วคือ73ปีแล้ว
อืม ครับ
ทำงานเป็นพนักงานส่งจดหมายในเมืองเดียวกันกับที่บ๊อบอยู่
อืม
คราวนี้แพทย์สามารถวินิจฉัยอย่างรวดเร็วว่าเอ้ยเออร์เนสเนี่ยเขาน่าจะ ติดเชื้อแอนแทรกเหมือนบ๊อบ
อืม
เพราะอาการมันชัดแล้วก็ตรวจสอบแล้วอะไรเงี้ย แต่กรณีอย่างนี้คือแพทย์สามารถช่วยชีวิตได้ทันคุณเออร์เนสก็เลยรอดชีวิตมาได้
ครับ
ตอนนี้ตำรวจแล้วก็แพทย์ในเมืองยศเริ่มหาจุดเชื่อมโยงแล้วว่าแล้วไอ้เจ้าเชื้อโรคแอนแทรกเนี่ยที่มันไม่เคยทำอะไรคนให้คนตายมาแล้ว25ปี
อืม
ตอนนี้ติด2คนแล้วนะ
อืม
มันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในเมืองนี้หรือเปล่าเนาะ
อืม
เจ้าหน้าที่ก็เลยแบบทำทุกวิถีทางไว้ในการตามหาให้ได้ว่าแล้วเชื้อโรคเนี่ยต้นตอคือตรงไหนแหล่งน้ำไหนหรือเปล่าหรือว่ามันมีสัตว์อะไรที่แบบนำพาหะมาหรือเปล่า
อืม
สิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำครับคือว่าเก็บตัวอย่างของทุกๆอย่างที่สองคนเนี้ยเคยสัมผัสมา สมมติบ๊อบอยู่บ้านแล้วไปปีนเขาอะระหว่างทางเนี่ยบ๊อบเจอใครบ้างสัมผัสอะไรบ้างไปเก็บตัวอย่างมาหมดเลยเว้ยมา swab หมดเลย
เป็นการหนักมากเลยนะ
เจ้าที่ก็วิเคราะห์กันไปเรื่อยๆเนาะจนได้ข้อมูลอันนึงที่เป็นจุดเชื่อมโยงได้ว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผู้ป่วยสองคนนี้มีจุดร่วมกันนะ
อืม
คือ จดหมายเว้ย
อา
เพราะคุณเออร์เนสเนี่ยทำงานด้านการส่งจดหมาย
อืม
แล้วบริษัทที่คุณเออร์เนสทำเนี่ยก็ส่งจดหมายมาที่ออฟฟิศของบ๊อบด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่น่าจะเป็นแบบจุดเชื่อมโยงที่สำคัญเนาะ
อืม
แต่ว่าด้วยความกังวลใจของตำรวจแล้วก็แพทย์แหละว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้ไอการติดเชื้อแอนแทรกเนี่ยอาจจะไม่ใช่เกิดจากธรรมชาติว่ะ
อืม
อาจจะมีเป็นฝีมือของใครบางคนที่แบบไม่หวังดีอยู่หรือเปล่าอ่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์ตำรวจครับก็เลยตัดสินใจไปที่ออฟฟิศที่บ๊อบทำงานอยู่
อืม
แล้วก็สั่งปิดเลยอะล็อกดาวน์เลยห้ามคนเข้าแล้วออกนะ แล้วก็สวม ชุดการแพทย์ที่ป้องกันเชื้อโรคเข้าไปตรวจไว้ เขาก็ไปตรวจหลายจุดเนาะ สุดท้ายแล้วก็พบว่าเจอเชื้อแอนแทรกจริงๆยศ
อืม
อยู่บนคีย์บอร์ด
ของ
ที่บ๊อบทำงานอยู่
อ่า
อีกจุดหนึ่งคืออยู่ใน mailbox อะของบ๊อบอะ
อืม
พอดีเลย
อืม
แปลว่าจดหมายเนี่ยน่าจะเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้บ๊อบติดเชื้อแอนแทรกมาได้
อืม อืม
และแน่นอนว่าพอมันเป็นจดหมายแล้วเป็นอะไรแบบนี้มันแปลว่าเหตุการณ์นี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นจากการติดจากสัตว์ตามธรรมชาติ
อืม
แต่มันน่าจะมีคนที่จัดแจงและวางแผนเอาไว้แล้วหรือเปล่า
ครับ
พูดอีกแบบนึงคือหรือว่าตอนนี้มันกำลังมีใครสักคนหนึ่งใครบางคนที่ ส่งเชื้อแอนแทรกผ่านจดหมาย ไปให้ผู้คนในเมืองติดเชื้อ
อืม
พอเรื่องนี้มันถูกมองอย่างนี้เนาะมันก็ใหญ่ขึ้นสุดท้ายแล้วทาง FBI แล้วก็ CDC ที่เป็นแบบศูนย์กลางในเรื่องการแพทย์ของอเมริกาครับก็มา สืบสวนเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ตอนนี้คำถามแรกเรื่องที่มาของเชื้อโรคเนี่ยก็ได้หาคำตอบได้นิดหน่อยแหละว่าเอ้ยมันคือจดหมายแอนแทรกเนาะ ส่วนคำถามใหญ่ว่า แล้วใครเป็นคนทำใครเป็นคนร้ายในการลงมือ
อืม
ก็จะไม่มีคำตอบเลย
ครับ
เชื่อมายศนี่แค่ intro ของเรื่องนะ
อา
หลังจากนี้มันจะบานปลายไปแบบมาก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 เว้ย
อา
ตัดภาพจากฟลอริดามายังนิวยอร์ก
อืม
นิวยอร์กเนี่ยยังอยู่ในบรรยากาศที่ผู้คนยังหวาดกลัวกับ 911 อยู่เพราะเพิ่งผ่านมาได้ไม่ถึงเดือน
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมีความโศกเศร้าเสียใจมันมีความ panic ที่เกิดขึ้นอยู่ในบรรดาคนอเมริกาเนาะ
อืม
เชื่อไหมยศว่า เชื้อแอนแทรกเนี่ยมันก็มาถึงนิวยอร์กด้วยเหมือนกัน
อืม
เรื่องราวเนี่ยเป็นของคุณแอรอนโอคอนเนอร์เนาะคุณแอรอนเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้ประกาศข่าวทางช่อง NBC คุณแอรอนเนี่ยก็ได้ไปเปิดจดหมายฉบับหนึ่งออกมา เขาบอกว่าในจดหมายเนี่ยพอเปิดออกมามันเหมือนมันมีผงฝุ่น
อืม
ออกมาด้วยกับไอตัวที่ปิดอะ โชคดีที่คุณแอรอนไม่ได้สูดมันเข้าไปเว้ยแต่ว่าไอ้ผงเนี่ยมันกลายเป็นอยู่บนมือแทน จดหมายฉบับนี้มีข้อความเขียนอยู่ข้างในด้วยนะ มันเขียนว่า นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป รีบหายาเพนิซิลลินมาซะ
อา
ความตายสู่อเมริกาความตายสู่อิสราเอลแล้วก็ Allah is great
อา
ซึ่งถ้าดูอย่างนี้เหมือนจะก่อการร้ายหรือเปล่า
เออๆๆแล้วมันก็ต่อเนื่องมาจาก 9/11 อืม
เพราะมีการอ้างศาสนาเนาะ ในวัน หลังจากนั้นนะครับมือของแอรอนนะยศก็เริ่มมีแผลสีดำๆ
อืม
ผุดๆขึ้นมาเต็มมือหมดเลยครับ สุดท้ายแล้วเขาก็ได้ไปหาหมอเนาะ
อืม
แล้วหมอก็วินิจฉัยว่าเนี่ยมันคือเชื้อแอนแทรกจริงๆแหละ
อืม
แต่โชคดีที่ มันติดแค่ผิวหนังไงมันไม่ได้สูดเข้าไปในระบบหายใจเพราะฉะนั้นน่ะก็แค่ฉีดยากินยาก็หาย
ครับ
ซึ่งก็เคสนี้ก็โอเคเนาะไม่มีอะไร ไม่เพียงแค่พนักงานของ NBC ยศ
อืม
จดหมายที่มีเชื้อแอนแทรกอ่ะยังถูกส่งไปยังสำนักงานของสถานีโทรทัศน์ ABC News
อืม
CBS News New York Post ในนิวยอร์กได้เหมือนกัน ย้อนกลับมาที่เนื้อหาในจดหมายอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ว่า เฮ้ยมันอาจจะเป็นการก่อการร้ายหรือเปล่าอ่ะ
อืม
มันทำให้ทางเจ้าหน้าที่ครับต้องเข้มข้นในการตรวจสอบมากขึ้นแหละว่า
อืม
สุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่ก่อการร้ายไหมหรือว่าคนแบบอยากกลั่นแกล้งหรือจงใจอะไรบางอย่างหรือเปล่าเนาะ แล้วทาง FBI เองครับก็ต้องมาตรวจสอบเรื่องนี้แบบจริงจังด้วยแหละ
อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้น หลังจากนั้นอีก4วันต่อมายศ4วันหลังจากที่แอรอนเนี่ยได้รับคำยืนยันว่าติดเชื้อแอนแทรกเนาะ ผู้ติดเชื้อรายต่อไปก็มีอีก เธอมีชื่อว่าคุณแกลนเลสลี่ แกลนเลสลี่เนี่ยเป็นนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ที่กำลังฝึกงานอยู่ที่ Capitol Hill หรือว่ารัฐสภาของอเมริกา ในวันนั้นเนี่ยคุณแกลนเนี่ยก็ไปเก็บจดหมายให้กับวุฒิสมาชิกที่ชื่อว่าคุณทอมแดเชล
ครับ
คุณทอมเนี่ยมีบทบาทเป็นผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาของอเมริกาซึ่งก็ใหญ่โตเนาะ พอเปิดจดหมายออกมาเนี่ย เหมือนเดิมเลยมันก็มีผงฝุ่นกระจายออกมาเหมือนกันครับ
อืม อืม
เธอรู้ทันทีว่านี่คือเชื้อแอนแทรกแหละเพราะมันมีข่าวอยู่นะ
ครับ
หลังจากนั้นครับคุณแกลนก็ถูกนำตัวไปโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำการปิดสภา มันใหญ่ขนาดต้องปิดสภาแล้วอ่ะอพยพนักการเมืองพนักงานออกจากสภาให้หมดแล้วตรวจสอบว่ามันจะมีเชื้อแอนแทรกอีกที่อื่นหรือเปล่านะ
อืม
นี่ลองไล่ย้อนดูยศเหตุการณ์เริ่มต้นจาก ในฟลอริดา ลามมาออฟฟิศของสถานีโทรทัศน์สำนักข่าวตอนนี้มาถึงสภาแล้วอ่ะ
อืม เออมันดูแบบเริ่มเข้าไปสู่ความมั่นคงของประเทศแล้วอะ
สิ่งนี้ทำให้คนอเมริกันก็เริ่มแบบกังวลใจแล้วว่า
ครับ
เราเพิ่งผ่าน 911 มาแป๊บเดียวเองอ่ะหรือเราจะเจอเหตุการณ์ร้ายๆอีกแล้วนะ
อืมอืม ครับ
ซึ่งมันก็ดูร้ายจริงๆเนาะ
อืม
แล้วมันก็ รุนแรงมากกว่านั้นอีกยศ คือหลังจากนั้นเนี่ยมีจดหมายที่มีเชื้อแอนแทรกเนี่ยส่งไปยังโรงพยาบาลในแมนฮัตตัน
อืม
มีอาสาสมัครที่เปิดมาแล้วก็เสียชีวิต
อืม
มีสำนักงานรัฐหลายแห่งที่ถูก จดหมายเนี่ยจุดโจมตีด้วยเหมือนกันนะ
ครับ
สิ่งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมหลายคนครับ คือเคสมันเยอะมากเรารับหมดทั้งหมดไม่ไหวเนาะ
อืม
มีเคสหนึ่งที่เราอยากยกมาคือ มีพนักงานที่ทำงานอยู่ในสถานีคัดแยกจดหมายของใน วอชิงตันดีซีในเมืองหลวงอ่ะ
อืม
ติดเชื้อแอนแทรกและเสียชีวิต2คน คิดดูสิว่าสถานีที่คัดแยกจดหมายยศ มันคือแหล่งกลางอ่ะ
อืม
และเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นดาบแรกที่คนจะซวยจากแอนแทรกได้มากที่สุดเว้ย
อืม
เพราะมันส่งผ่านจดหมาย เหตุการณ์นี้ทำให้แบบ พนักงานจำนวนมากอ่ะนับร้อยนับพันคนอ่ะต้องไปตรวจสุขภาพต้องลางานหยุดงานไปหมดเลยเว้ย
อืม ครับ
แล้ว ด้วยความที่พนักงานมีน้อยโรงงานปิดหรือว่าออฟฟิศปิดอ่ะ
อืม
จดหมายก็ไม่ถูกส่งออกไปยังชาวบ้านเว้ย
อืม
ไอ้สิ่งนี้มันก็ทำให้แบบระบบต่างๆในเมืองมันเริ่มแบบติดขัดไปแล้วอ่ะ มันกลายเป็นเรื่องเชิงระบบไปแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันยังมีความวุ่นวายกว่านั้นอีกนะคือเรื่องนี้วุ่นวายเยอะมากหลังจากที่เกิดเหตุ ในสถานีต่างๆอะไรไปแล้วครับมี copycat ด้วยเว้ย
อืม
copycat ที่พยายามจะทำให้ผู้คนหวาดกลัวมีเคสหนึ่งคือมันมีคนมือดีที่แบบส่งจดหมายเป็นแป้งธรรมดาไปยังนิวยอร์กไทมส์เงี้ย
อา
แล้วก็แกล้งว่านี่ขอโทษทีอันนี้คือแป้งธรรมดาไม่ต้องตกใจอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือแบบ มันเริ่มคุมไม่อยู่แล้วแล้วทางตำรวจทาง FBI เองครับก็ไม่สามารถจับหาคนร้ายได้คือมัน trace ยากอ่ะ
อือฮึ
ตัดภาพมาที่ FBI เนาะเขาก็ทำงานกับแพทย์อย่างจริงจังครับในการตามหาตัวคนร้ายหรือคนก่อเหตุได้ ในการสอบสวนยศ ทาง FBI เองก็มั่นใจว่าเรื่องเนี้ย ไม่น่าเป็นแค่ความ วุ่นวายธรรมดาแล้วแหละมันต้องมีแรงจูงใจอะไรบางอย่างที่แบบคับแค้นใจซ่อนอยู่แน่ๆเนาะ
อืม ครับ
สิ่งที่พวกเขาทำคือก็ตั้งทีมงานพิเศษขึ้นมาเลยเพื่อคดีนี้โดยเฉพาะ
อืม
จนวันหนึ่งยศเจ้าหน้าที่ก็พบว่า เฮ้ยมันมีคนคนหนึ่งที่น่าสนใจ
อืม
ที่น่าจะเป็นแบบผู้ต้องสงสัยได้ คนนี้เขาชื่อคุณสตีเฟนแฮตฟิลด์เป็นนักพยาธิวิทยา
อืม
แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาอาวุธทางชีวภาพ
อืม
คือเขียน paper หลายอันเรื่องอาวุธชีวภาพอะ นอกจากนี้เคยทำงานในสถาบันวิจัยที่เก็บเชื้อแอนแทรกเอาไว้ด้วยเว้ย
อืม
ซึ่งเนี่ยทำให้แบบ FBI แบบแปะป้ายไว้แล้วว่าเนี่ยคือแบบ prime suspect ของเราอะ
อือฮึ
แล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็นแบบบุคคลเฝ้าระวัง person of interest ไปครับ สิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาวิเคราะห์ต่อมาคือว่าแฮตฟิลด์มีความเป็นไปได้ที่จะเข้าถึงเชื้อแอนแทรกเนาะ
ครับ
มีความเชี่ยวชาญมีความสนใจเรื่องสงครามการใช้อาวุธชีวภาพ นอกจากนั้นเนี่ย เคยสมัครเข้าไปเป็นเจ้าหน้าที่ลับของ CIA ด้วย
อา
แต่สอบไม่ผ่าน2รอบอาจจะมีความคับแค้นใจอะไรบางอย่างกับระบบอยู่ก็เป็นไปได้เนาะ
อืม
เราไปดูข้อมูลมาพบว่า FBI ยศติดตามชีวิตแฮตฟิลด์อ่ะทุกก้าวอ่ะเป็นเวลา1
อืม
ปีเต็ม
โอ้โฮ
ตั้งแต่ออกจากบ้านไปทำงานกลับมาบ้านดูตลอด
ทุกฝีก้าว
แต่ไม่สามารถหาหลักฐานอะไรมาแบบจับได้เลยเว้ย
ครับ
ขณะเดียวกันนะแฮตฟิลด์ก็สู้กลับเอาทนายมาสู้กับทางรัฐเลยว่าเฮ้ยคุณจะมากล่าวหาผมอย่างนี้ไม่ได้เนาะ
อืม อืม
เรื่องนี้ก็เป็นแบบคดีในเชิงชั้นศาลไปซึ่งก็ทำให้แบบเจ้าหน้าที่ก็มาวุ่นวายปวดหัวว่าคดีมันไม่จบไม่ง่ายมันไม่สามารถจับได้เขาสู้อะไรเงี้ย
อืม
แต่ขณะเดียวกัน to be fair ทางรัฐเองก็ไม่ได้มีหลักฐานที่ชัดเจนขนาดนั้นที่จะบอกว่า
ที่แบบเป็นชิ้นเป็นอัน
แฮตฟิลด์เป็นผู้ร้ายจริงๆเนาะ
ครับ
เวลามันก็ล่วงเลยไปเป็นปียศ ทีเนี้ยมันเกิดจุดเปลี่ยนใหม่ขึ้นมาคือว่า ทางการแพทย์อเมริกาสามารถพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ได้
อืม
ไอ้สิ่งเนี้ยมันสามารถหาต้นตอพ่อแม่ของเชื้อแอนแทรกที่อยู่ในจดหมายได้แล้ว
อืม
พูดได้แบบคือมันเป็นเทคโนโลยีสามารถหาให้ได้ว่าเชื้อแอนแทรกที่อยู่ในจดหมายเนี่ย มันมีจุดกำเนิดมาจากเชื้ออันไหน
อา
พ่อแม่มันคือใครมันเกิดมาจากอะไรอะไรเงี้ย ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พิสูจน์นะแล้วพบว่าเฮ้ยไอเชื้อแอนแทรกที่อยู่ตามจดหมายในคดีต่างๆเนี่ย มันมาจากห้องแลบในอเมริกานี่เองแหละ
อืม
มันเป็นห้องแลบในสถาบันโรคติดต่อกองทัพบกของอเมริกาครับเรียกสั้นว่า USAMRIID เนาะ
อือฮึ
ทางเจ้าที่ก็ระบุลึกไปถึงขั้นที่ได้ว่าไอเชื้อเนี่ยยศมันถูกนำมาจากขวดทดลองไหนในห้องแลบอ่ะ
โอ้โฮ
คือมันชัดมันมีระบบการเขียนประวัติการเข้าถึงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วพบว่าขวดหมายเลข RMR 1029นี่แหละ คือจุดกำเนิดของไอแอนแทรกอันนี้เว้ย
อือฮึ
ทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไปดูต่อว่าและขวดเนี่ยมันถูกเก็บไปในไหน
อืม
มันอยู่ในห้องแลบพิเศษ ที่คนที่จะเข้าไปเนี่ยต้องเขียนลงชื่อไว้ว่าเข้าเมื่อไหร่ออกเมื่อไหร่
อ๋อ อา
ทีนี้ก็ง่ายแหละใช่ไหม
ว่าใครเป็นคนเขียนไว้
ใช่ ความช็อกอันดับแรกคือว่าที่ผ่านมาตั้งแต่มีคดีนี้เกิดขึ้นนะครับทางตำรวจ FBI นักวิจัย ก็ทำงานกับนักวิทยาศาสตร์ของUSAMRIID นี่ตลอดเวลาเลยเว้ย
อา
ทีนี้มันแปลว่าเวลาที่เราขอคำปรึกษาจากนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์
อืม
แต่คนเหล่านี้บางคนอาจจะเป็นคนร้ายตัวจริงก็ได้นะ
เออเป็นสายลับเป็นคนที่แฝงตัวมา
พอเจ้าหน้าที่ไปดูบันทึกการเข้าห้องแลบครับเขาก็ไปดูว่าเฮ้ยแล้วมีใครเข้าห้องนี้บ้าง
อืม
เจอข้อมูลสำคัญคือว่าในช่วงเวลาก่อนที่เชื้อแอนแทรกเนี่ย มันจะถูกส่งไปยังสำนักงานต่างๆในนิวยอร์กยศ มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเข้าไปทำงานในห้องเนี้ยเป็นเวลา3 วันติดต่อกัน
อืม
แบบทำงานตั้งแต่เช้าถึงเกือบเช้าอีกวันหนึ่ง3 วันติดต่อกันนะ
อืม อืม
ซึ่งไม่ธรรมดานอกจากเนี้ย คนคนเดียวกันเนี้ยยังเข้าห้องแลบไปทำงานอีก3วันติดต่อกันก่อนเกิดเหตุที่สภาอเมริกาด้วย
อืม
ก็ยิ่งแบบน่าสงสัยเข้าไปใหญ่
แปลก
นักวิทยาศาสตร์คนนี้ครับชื่อว่าคุณบรูซเอลวินครับ
ๆครับ
เอลวินเนี่ยทำงานอยู่ที่USAMRIID มานานแล้วเคยมี paper จำนวนมากเกี่ยวกับการผลิตวัคซีนเพื่อป้องกันเชื้อแอนแทรกนี่นะ
อืม
เคยวิเคราะห์การ แพร่กระจายของสปอร์แอนแทรกก็มี
อืม
คือเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องแอนแทรกมากๆอ่ะ
อืม
นอกจากนี้ยังมีการพบว่าในจดหมายต่างๆที่ ถูกส่งออกไปในคดีต่างๆครับมันถูกผลิตขึ้นในล็อตเดียวกัน
อืม
ทั้งหมดเลยนะ FBI ไปเจอว่ามันอยู่ในโรงงานเดียวกันล็อตเดียวกันแล้วโรงงานเนี่ยมันตั้งอยู่ในเมืองที่คุณบรูซเออร์วินเนี่ยมี mailbox พอดี
อืม
ก็โยงไปได้อีก
อืม
ทีเนี้ยพอตำรวจเริ่มมั่นใจแล้วว่าเออร์วินน่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยหรือคนร้ายตัวจริงใช่ไหมครับก็ไปค้นบ้านเขา
คนร้าย อืม ครับ
ค้นพบคอมพิวเตอร์มีอีเมลต่างๆก็ไปดูอีเมลเนาะเขาเจอว่าบรูซเออร์วินเขียนอีเมลถึงใครหลายคนถึงอาการเจ็บป่วยของตัวเอง การเป็นโรค paranoid เป็นโรคทางบุคลิกภาพแล้วก็เป็นโรคจิตหรือไซโคซิสด้วย
อืม
ที่สำคัญคือก็มี trauma บางอย่างในจิตใจอะไรเงี้ย เมื่อเป็นแบบนี้ครับตำรวจก็รุกหน้าต่อด้วยการเตรียมแจ้งข้อหาคุณเออร์วินเนาะ
อืม
ว่าเฮ้ยเราจะแจ้งคุณว่าคุณเป็นผู้ร้ายในการก่อคดีเรื่องแอนแทรก แต่การจับกุมก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงครับเพราะว่าพอมาถึงวันที่29กรกฎาคมปี2008เนี่ยเออร์วินก็ได้ฆ่าตัวตาย
ครับ
ทำให้ความลับหลายอย่างเกี่ยวกับแอนแทรกเนี่ยก็ยังไม่ได้คลี่คลายจนถึงทุกวันนี้
อืม
คนร้ายยังจับไม่ได้ว่าสุดท้ายแล้วใครเป็นคนลงมือในการแพร่เชื้อแอนแทรกนี้ในอเมริกา
เออเป็น Bruce Irwin จริงๆหรือเปล่า
ใช่ถ้าพูดตามกฎหมายแล้วตอนนี้บรูซเออร์วินก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เว้ย
เพราะยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการอะไรเลย
ใช่เพราะเขาเสียชีวิตไปก่อน
ครับ
ประมาณนี้
โอ้โฮ พีกอยู่นะ
โหดไหม
เป็นข่าวใหญ่มากเลยเปล่าในช่วงเวลานั้นน่ะ
ใช่หลายคนเวลาพูดถึง 911 น่ะ
อืม
จะคิดถึงแค่เหตุการณ์ 911 แต่ว่า
ครับ
อาจจะลืมไปแล้วว่าหลังจากนั้นไม่ถึงเดือนน่ะมันมีเรื่องนี้แอนแทรกเกิดขึ้นนะเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ
เออ เออ มันดูเป็นแบบช่วงที่เป็นอะไรนะ terrorist panic หรือเปล่านะแบบว่าเป็นแบบ ดูเป็นการ panic ของผู้ก่อการร้าย
ใช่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 
แล้วอันเนี้ยมันดูมีแบบ ดูเป็นไปได้มากๆเลยอะที่จะเป็นแบบ
อืม
วิธีการลงมือแบบหนึ่งของผู้ก่อการร้ายอะ
ใช่ใช่
เออจากการส่งจดหมายจากการมองว่าจดหมายมันคือตัวแพร่เชื้อที่ดี
อืม อืม
ที่สุดอันหนึ่งในการแพร่เชื้อไปอะไรเงี้ยเออมันก็น่ากลัวมากเลยนะ
ทฤษฎีมันมีหลายอย่าง ทฤษฎีหนึ่งก็คือคนทำคือกลุ่มก่อการร้าย
ครับ
ในตะวันออกกลางแหละ
แต่มาจ้าง Bruce Irwin อะไรอย่างเงี้ยเลยเปล่า
อาจจะเป็นไปได้คือก็มีคนมองแบบนั้นแต่ว่า ไม่สามารถหาหลักฐานที่เชื่อมโยงถึงกลุ่มก่อการร้ายได้ขนาดนั้นน่ะ
อืม
โดยเฉพาะการเข้าถึงเชื้อโรคแอนแทรกที่มันอยู่ในห้องแลบลับที่มันต้อง มียามเฝ้าหนาแน่นมีนักวิจัยเดินผ่านตลอดเวลา
อืม
แล้วกลุ่มก่อการร้ายจะมาเอาได้ยังไงก็เป็นคำถามใหญ่ๆอ่ะ
แล้ว แล้วจดหมายอันนั้นน่ะที่ส่งไปตอนนู้นที่บอกว่าเป็นแบบระวัง terrorist
อืม
เออมันนั่นแปลว่ามันเป็น copycat หรือเปล่าหรือว่ามันคืออะไร
นั่นสิไม่รู้
อา
มีคนวิเคราะห์ว่าถ้าบรูซเออร์วินเป็นคนร้ายตัวจริงเขาคงเขียนเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจอ่ะ
อาอืม
อีกอย่างหนึ่งคือบรูซเออร์วินมีปัญหาเรื่อง mental health ด้วย
ครับ
คือหลังจากที่ตำรวจแสดงออกชัดเจนนะว่าจับตาบรูซเออร์วินอยู่ครับเขาก็แบบมีอาการแย่ลงชัดเจนนะ ภรรยาหรืออดีตภรรยาเองก็มาเปิดเผยที่หลังว่า
อืม
สติเขาแบบไม่ค่อยไหวแล้วอะไรหรือว่าป่วยจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืมๆๆ
แต่ก็พูดยากแหละ แต่ตำรวจทาง FBI เองก็มีข้อมูลในบางอย่างที่เขาค่อนข้างมั่นใจอย่าง ไอการเข้าแลบ3วันติดต่อกันน่ะ ก่อนหน้าเกิดเหตุอ่ะ
ได้ โดยที่ไทม์ไลน์มันประจวบเหมาะกับการเกิดเหตุ
ใช่ ใช่แล้วอีกอย่างคือเชื้อแอนแทรกเนี่ยมันถูกวิจัยโดยวิทยาศาสตร์แล้วแหละว่ามันมีต้นทางมาจากไหน
ครับ อืม
ถ้ามาจากห้องแลบนี้แล้วมันมีกล้องวงจรปิดหรือมันมีบันทึกชัดเจนว่าบรูซเออร์วินเข้าไปจริงๆเนี่ย
ครับ
ก็ พูดยากเหมือนกันนะ
ก็ชัดเจน เออมันก็เกือบจะชัดเจนแต่ว่ามันแค่ไม่มีการยืนยันจากตัวคนร้ายเองอะแหละ
ใช่ อย่างไรก็ดีครับเชื่อไหมว่าคนจำนวนมากในอเมริกาก็ไม่ได้เชื่อว่าบรูซเออร์เวนเป็นผู้ร้ายตัวจริง
อา
เพราะเขาคิดว่า FBI คือ พยายามหาแพะ
เออๆๆๆ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันผ่านไป 6-7 ปีอ่ะ
ครับ
ตำรวจยังหาคนร้ายไม่ได้เลย
อืม
สุดท้ายพยายามแบบเฮ้ยทำโปรไฟล์หน่อยเพราะฉะนั้นอาจยัดข้อหาไหมอะไรเงี้ย
อืม
เพราะความจริงมันไม่กระจ่างไง มันเลยเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม และสุดท้ายมันยิ่งวกกลับมาที่ lab ของประเทศด้วย lab ของรัฐบาลด้วยอะ
ใช่ ใช่
มันเลยยิ่งแบบโอ้โฮ
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเลยนะ
จริงมันน่ากลัวมากเลยนะ
มาก
พูดถึงโรคระบาดเรามักจะคิดว่ามันคือแบบอะการย้อนคืนของธรรมชาติที่มา
อืมอืม
ที่ ที่แบคทีเรียไวรัสอะไรต่างๆมันมาเอาชนะมนุษย์
อืมอืม อืม
แม้มันจะเป็นแบบเป็นอะไรพวกนี้ก็ตามเนาะแต่ว่าอันเนี้ยมันคือ man made
ใช่ใช่ใช่
contagion อะ เออมันน่ากลัว
อีกอย่างคือพอมันถูก เรียกอะไรเนี่ยถูกแนบมากับ สิ่งที่เราคุ้นชินในชีวิตประจำวันน่ะ
อืม
ไม่มีทางที่เราจะรู้ได้เลยว่าสิ่งที่เราจะกำลังจะเปิดอ่ะมันจะมีเชื้อโรคร้ายที่ทำให้เราตายได้อยู่อ่ะ
เออๆ
เราวางใจสิ่งนี้อ่ะ
ครับ
เราลืมเล่าไปว่าในตอนที่เรื่องนี้มันพีคๆกับยศ
อืม
คนอเมริกาจำนวนมากอ่ะไม่กล้าเปิดจดหมายเลยนะ
โอ้โฮเป็นเราเราก็ไม่กล้าเปล่า
ไม่กล้า
ต้องใส่ถุงมือก่อนหรือว่าอะไรเงี้ย
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคนที่ได้รับผลกระทบมากๆกลุ่มหนึ่งคือพนักงานส่งจดหมาย
อืมก็จริง
บางคนน่ะบางโรงงานต้องปิด
ครับ
บางคนไม่กล้ากลับไปทำงานอีกต้องหางานใหม่
อืม อืม
สิ่งนี้มัน พูดแบบ ไม่จริงจังมากอ่ะพล็อตมันคือแบทแมนมากเลย
อืมๆ
สมมุติถ้าเราดูหนังแบทแมนอยู่พล็อต DC มากเลยมัน
อืม
dark แบบนั้นอ่ะ
ดาร์ก
แบบคนร้ายมันแบบมีแผนอะไรแบบนั้นอยู่อะไรเงี้ยครับ
ครับ